สวีดัสสวัสดีนะครับทุกคนผม dream นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับผมการใช้ MacBook Pro M1 มานะครับเป็นระยะเวลานะครับประมาณ 8 เดือนนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือเดือนที่ 8 ใช่ไหมฮะผมซื้อมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมนะครับปี 2021 ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับสเปคหรือว่าอะไรมากมายนะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานโดยตรงนะครับผมว่าผมใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงหรือว่าการใช้งานเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมนะครับก็เดี๋ยวผมจะใส่ topic ไว้ตรงนี้นะครับผมใครอยากดู topic เรื่องอะไรก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่ได้กดดิก็ดูที่เวลาตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกก็คือทำไมผมถึงเลือก macbook โอเคต้องขอเกริ่นก่อนว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็ใช้ของ Windows มาตลอดเลยใช้แต่ Windows อย่างเดียวไม่เคยใช้ macbook เลยนะครับแต่เมื่อประมาณปีที่แล้วช่วงน่าจะช่วงเพิ่งเปิดเทอมใหม่ๆประมาณสิงหากันยาประมาณนี้ผมได้ซื้อ MacBook Air มานะครับแต่ตอนนั้นยังไม่ใช่เป็น M1 นะ M1 ยังไม่ออกนะครับก็ซื้อเป็น MacBook Air มาเพราะว่าตอนนั้นจริงๆคุณพ่อต้องใช้แบบทำงานเอกสารอะไรเงี้ยแต่สรุปจริงๆพ่อก็ไม่ค่อยได้ใช้สรุปผมเอามาใช้เองนะครับแล้วรู้สึกว่าชอบในแบบความสะดวกในการพกพาเนี่ยพกง่ายอะไรเงี้ยโปรแกรมก็ถามว่าความแรงก็คือก็ไม่ได้แรงแบบเท่าโน้ตบุ๊ก Windows หรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างงี้เท่าไหร่นะครับแต่มันได้เรื่องความสะดวกในการพกพานะครับแต่อีกอย่างหนึ่งคือผมเรียนนิเทศด้วยนะครับแล้วต้องใช้พวกงานแบบตัดต่อพวกทำ Photoshop อะไรเงี้ยนะครับก็เลยตอนนั้นเคยใช้ในตัว MacBook Air นะครับเป็นตัว base เลยตัวเริ่มต้นสุดเลยนะครับผมประมาณ2ได้ราคานักศึกษามาประมาณ 29,000 นะครับผมก็ลองใช้มาคือมันร้อนง่ายนะครับผมคือแบบพัดลมมันทำงานตลอดก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีตัว Pro เนี่ยมันมีพัดลมใช่ไหมก็คิดว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัว Pro เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเหมาะกับการใช้งานของเรามากกว่าจริงๆคือของพ่อนะผมไม่ได้จะเอามาใช้แต่ก็พอใช้แล้วก็รู้สึกติดใจนะครับก็เลยตัดสินใจขายตัว Air ไปแล้วก็ไปซื้อตัว Pro แต่ตอนนั้นคือผมสั่งจากในเรียกว่าในแอป App Store ของ Apple นะครับเป็นออนไลน์นะครับแล้วตอนนั้นคือสั่งไปปุ๊บสั่งไปน่าจะประมาณวัน2วันตัว M1 เปิดตัวเอาละตอนนี้ผมเริ่มแบบลังเลแล้วเฮ้ยยังไงดีก็สรุปนะครับผมก็ยกเลิกนะครับผมเพราะว่าสเปค M1 คือแบบมันเวอร์มากอะเพราะว่าแบบมันแบบมันอึดความแรงนี่คือแบบมันเทียบให้ดูนะทุกคนมันแบบเป็นกราฟแบบโอ้โหเนี่ยตึกตึกตึก มันแรงเกินนะฮะแล้วก็เรื่องแบตเนี่ยผมชอบตรงแบตมันอึดนะครับก็เลยยกเลิกตัวที่สั่งไปนะครับมารอซื้อตัว M1 ตอนนั้นคือเหมือนแบบเหมือนรอยกเลิกอยู่อะนะครับผมยกเลิกก็รอประมาณกี่วันจำไม่ได้แล้วก็หลายวันเกือบอาทิตย์อยู่นะครับถึงจะโอนเงินคืนมานะครับช่วงเมื่อต้นปีก็ได้ไปซื้อตัว MacBook Pro M1 ของผมเนี่ยเป็นตัว MacBook Pro M1 ตัวเริ่มต้นนะครับผมก็ไปซื้อที่ Apple Store หน้า Central World นะครับก็ได้เครื่องมาได้เป็นราคานักศึกษามานะครับผมซื้อเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับแรม8นะครับแล้วก็ขนาดความจุก็256 ก็หลังจากที่ซื้อมานะครับต้องบอกว่าความประทับใจที่ผมชอบก็คือชอบตัว trackpad มาก trackpad ของ macbook คือแบบมันใช้ง่ายแบบใช้ง่ายกว่าเมาส์อ่ะมันสะดวกพอเราได้ใช้แบบใช้เพราะปกติก็เราใช้เมาส์มาตลอดใช่ไหมทุกคนจากใครที่แบบอยู่ฝั่ง Windows อยู่แล้วก็แบบจะชินกับการใช้เมาส์แต่พอต้องเปลี่ยนมาใช้ตัว trackpad ช่วงแรกก็อาจจะแบบเฮ้ยมันเลื่อนแบบไม่ค่อยชินแต่พอแบบปรับตัวไวอยู่นะทุกคนแบบว่ามันมี gesture แบบหลายๆอย่างให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้ง่ายเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเปลี่ยนหน้าย้อนกลับคือแบบสะดวกนะครับก็แบบลืมเมาส์ไปเลยนะครับต่อไปก็เป็นการใช้งานหลักนะครับ การใช้งานหลักเนี่ยของผมก็คือส่วนมากผมจะใช้ตัดต่อคลิป YouTube นะครับคลิปที่ทุกคนเห็นเนี่ยก่อนหน้านี้หลายๆคลิปหลายสิบคลิปแล้วนะครับใช้ตัว M1 เนี่ย MacBook Pro M1 เนี่ยตัดตลอดเลยเหมือนจะมีแค่ประมาณ2คลิปแรกมั้งที่ใช้ตัวของ Windows ตัดนะครับก็คือหลังจากนั้นก็คือก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยก็เป็นของ MacBook Pro หมดเลยนะครับผมต้องบอกว่าความแรงเนี่ยคือผมไม่ได้ซีเรียสมากว่าแบบเอ้ยมันต้องแบบตัดต่อแบบไม่กระตุกเลยอะไรอย่างนี้คือแบบผมยังไงก็ได้ผมชอบที่แบบว่ามันใช้ง่ายพกง่ายอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือที่ผมใช้หลักก็จะมี Premiere Pro Photoshop นะครับผมคือก่อนหน้าปีแล้วก็มีของพวก After Effects บ้าง Illustrator บ้างนะครับแต่ปีนี้ใช้แค่ Photoshop กับ Premiere Pro นะครับพวก Final Cut อะไรนี้ผมยังไม่เคยใช้คิดว่าน่าจะลองอยู่แต่ว่าก็กลัวแบบต้องปรับตัวอะไรอย่างนี้ก็เลยใช้ของ Premiere Pro ไปก่อนนะครับผมการตัดต่อนะครับต้องบอกว่ามันมีกระตุกไหมมันมีบางจุดที่แบบว่าพอเราแบบใส่ layer ใส่เอฟเฟกต์ green screen อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยทุกคนมันแบบมันมีอาการกระตุกให้เห็นนะแบบพอกดปุ๊บมันจะไม่แบบเล่นทันทีมันจะแบบรอช่วงเวลาหน่วงๆสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราแบบไม่ใส่ layer อะไรมากนะครับตัดแบบทั่วไปเรียบๆนะครับก็แบบลื่นทุกคนสบายนะครับผมสำหรับตัวแรม8นะครับเรื่องพัดลมนะครับพัดลมคือไม่เคยทำงานเลยตอนที่ตัดต่อนะครับไม่เคยทำงานเลยจะทำงานครั้งเดียวก็คือตอนที่ render อย่างเดียวตอน render คือแบบวิ่งสุดอะพัดลมคือแบบหมุนหมุนแรงสุดอะและเครื่องก็แบบร้อนมีอาการร้อนแต่ช่วงตัดต่อนี่คือแบบอุ่นมีนิดเดียวแบบอุ่นๆอุ่นๆเลยไม่มีแบบร้อนเลยแบบวางบนตักยังได้อยู่นะครับไม่ได้แบบร้อนมากแต่พอ render คือเราต้องแบบวางที่ที่แบบวางบนโต๊ะหรือวางในห้องแอร์อะไรเงี้ยมันทำให้ render ไวนะครับส่วนเรื่องความแรงที่เขาบอกว่าแรงนักแรงหนาก็มันก็แรงจริงสำหรับผมนะผมว่ามันก็คือแบบมันแรงแล้วแต่ว่าถามว่าพอไหมสำหรับสายตัดต่อต้องบอกว่าไม่พอนะครับไม่พอสำหรับแรม8ควรอัพเป็น16นะครับสำหรับผมนะควรอัพเป็น16แนะนำเลยมันจะแบบใช้ได้ยาวกว่า นะครับสำหรับคนที่แบบเน้นตัดต่อเน้นทำงานเน้น performance อัพเลยครับผมคุ้มกว่านะครับบอกเลยโอเคต่อไปส่วนเรื่องเกี่ยวกับการดูหนังสำหรับบางคนอาจจะแบบซื้อมาทำเอกสารเบาๆปะปายฟังเพลงดูหนังดูซีรีส์ Netflix Disney ก็ไม่แนะนำให้ซื้อตัว Pro เท่าไหร่นะครับถ้าไม่ได้แบบว่าใช้ performance อะไรมากใช้ซื้อ MacBook Air ตัว M1 คุ้มกว่านะครับสำหรับผมเพราะว่าตัวสเปคอะไรหลายอย่างแล้วก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับถ้าไม่ได้แบบสายตัดต่อสายกราฟิกอะไรมากนะครับก็ตัว Air น่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับถ้าจะซื้อนะฮะแต่สำหรับคนที่แบบสายกราฟิกก็ควรจะใช้ตัว Pro นะครับเพราะว่ามันมีตัวพัดลมเนี่ยช่วยได้เยอะนะฮะตัวแรกซื้อมาคิดว่าเอ้ยมันมีพัดลม2ตัวที่ไหนได้มันมีตัวเดียวนะครับผมโอเคนะครับต่อไปเราจะพูดถึงข้อดีกันก่อน ข้อดีนะครับก็คือพกง่ายทุกคนพกพาง่ายมากสะดวกคือมันขนาดเล็กมันเป็น13นิ้วนะครับใส่แบบซองเล็กๆนะครับแล้วก็ถือไปอันเดียวไม่ต้องพกพวกอะแดปเตอร์อะไรให้มันเยอะแยะยุ่งยากผมไม่ชอบพกอะไรที่แบบเยอะๆชอบแบบว่าพกเครื่องเดียวจบต่อไปนะครับผมเรื่องเสียงลำโพงก็คือแบบลำโพงเสียงดีอ่ะทุกคนแบบว่าเพลงดูหนังดูอะไรเงี้ยผมว่าเสียงมันดีอ่ะมันมีความแบบเบสมันเยอะกว่าพวกโน้ตบุ๊ก Windows ทั่วไปนี่คือผมพูดแบบว่าโน้ตบุ๊กที่ผมเคยใช้นะราคาประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับก็คือมันก็เทียบไม่ได้นะเพราะว่าราคามันก็ห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าสำหรับผมตัวนี้คือแบบเสียงดีแล้วนะครับโอเคนะฮะก็ต่อมาคือการเปิดหน้าจอแบบว่าสมมติเราพับจออยู่ใช่ไหมทุกคนแล้วเราเปิดฟึบคือแบบติดไวมากอะ แบบปิดปุ๊บแล้วเปิดฟึบคือมันเปิดปุ๊บพร้อมให้เราใช้งานใช่คือแบบพร้อมให้เราใช้งานตลอดต้องบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างอึดแบบว่าอึดมากอ่ะคือแบบอึดอ่ะคือถ้าเราไม่ใช้ตัดต่อไม่ใช้เลยนะก็คืออยู่ได้แบบน่าจะเกือบอาทิตย์อ่ะถ้าแบบวันหนึ่งใช้สัก 2-3 ชั่วโมงเงี้ยผมว่าน่าจะใช้ครั้งหนึ่งเต็มร้อยน่าจะใช้ได้อาทิตย์นึงประมาณ 4-5 วันหรือว่าเกินอ่ะแล้วแต่คนนะสำหรับตัดต่อก็คือผมเคยนะหลายครั้งด้วยแบบว่าชาร์จเต็มร้อยใช่ไหมแล้วก็ผมก็เริ่มตัดต่อคลิปผมก็ตัดประมาณ 5-6 ชั่วโมงต้องบอกว่าแบตคือนี้ยังไม่รวม render นะตัดประมาณ 5-6 ชั่วโมงคือแบตน่าจะเหลือประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้า render คือมันจะลดไวช่วง render ในแบตจะลดไวมากนะครับก็ควรเสียบชาร์จตอน render ด้วยก็ดีนะฮะแต่ถ้าบอกว่าตัด 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแบตแม่งแบบยุบช้านะครับคือแบบอึดจริงๆนะครับยิ่งแบบสำหรับสายดูหนังสายอะไรเงี้ยคือแบบโอ้สบายนะครับผมแบตนี้คือแบบอึดมากต่อไปเรื่องข้อดีอย่างคือ Ecosystem ใครที่แบบมี iPad มีโทรศัพท์ iPhone นะครับหรือว่า Apple Watch อะไรเงี้ยคือมันลิงก์กันหมดเลยผมแบบเวลาใช้ตัดต่ออะไรเงี้ยผมชอบแบบส่งรูปจากตัวคอมเข้ามาโทรศัพท์เนาะแต่งสีแต่งอะไรเงี้ย คือแบบใช้ AirDrop ส่งง่ายมากแล้วก็ผมก็ส่งกลับไปผ่าน AirDrop หรือว่าแบบผมทำคลิปเสร็จผมก็ AirDrop คลิปจากในคอมนะฮะส่งมาที่โทรศัพท์ดูง่ายสะดวกมากทุกคนสำหรับใครที่แบบสาย Apple อยู่แล้วก็มีก็จะดีมากอย่างแบบผมมี Apple TV อย่างเงี้ยทุกคนมันสามารถแบบเปิดลิงก์หน้าจอไปหน้าจอดูได้เลยนะคือไม่ต้องเสียบสายอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันปึ๊บ สะท้อนหน้าจอ Apple TV ก็ขึ้นเลย ทุกคนดูอ่ะปะไปหน้าจอนู้นแหละคือแบบสะดวกมากโอเคแล้วกลับมานะครับคือเรื่องแบบ Ecosystem ของเขาเนี่ยคือแบบดีจริงๆนะครับต่อไปข้อเสีย ข้อเสียนะครับก็คือเรื่องอย่างแรกเลยคือราคาคือแบบแพงมาก macbook Notebook อะไรเงี้ยคือแบบราคาค่อนข้างสูงอย่างตัวแบบ Pro M1 ตัวเริ่มต้นก็ 40,000 43,000 แล้วปะ 43,900 แต่ผมใช้โปรนักศึกษาก็น่าจะลดเหลือประมาณ 39,000 นะครับก็คือแบบลดเยอะและยิ่งช่วงนี้เป็น back to school ใช่ไหมมันมีแบบแถม AirPods ก็ถือว่าคุ้มมากผมไม่รู้หมดยังนะแต่แบบว่าคุ้มเพราะว่าช่วงปีที่แล้วที่ผมซื้อ Air คือตอนนั้นได้ AirPods มาฟรีด้วยก็ถือว่าคุ้มนะครับแบบเหมือนแบบหักลดไปได้อีกนะครับต่อไปเรื่องสเปคนะครับต้องบอกว่าสเปคเนี่ยคือมันเพิ่มที่หลังไม่ได้ข้อเสียคือตรงนี้แหละคือเราซื้อปุ๊บเอาละจะแบบเราไม่พอแล้วความแรงไม่พอของเราจะไปเพิ่มที่หลังมันก็ไม่ได้แล้วก็ควรแบบว่าใครที่แบบอยากจะซื้อที่เดียวก็ควรแบบ CTO หรือว่า Custom เอาเลยนะครับผมต่อไปนะครับเรื่องเล่นเกมการเล่นเกมคือมันเล่นเกมไม่ได้แบบเกมไม่ใช่เล่นไม่ได้ดิคือมันเล่นได้บางเกมอะแต่ถ้าจะเล่นเกมแบบ GTA เกมหนักๆสำหรับก็ไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะกับสายเกมเมอร์นะครับควรจะมีแบบถ้าแบบอยากซื้อมาสมมติใครที่แบบมี Windows อยู่แล้วก็โอเคซื้อ Mac ก็ไม่เสียหายแต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่มีโน้ตบุ๊กเลยเพิ่งจะซื้อตัว MacBook ตัวแรกแล้วอยากจะมาเริ่มเล่นเกมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับถ้าจะคนที่แบบเน้นเล่นเกมไปด้วยนะครับควรซื้อที่แบบทาง Windows มากกว่านะครับผมต่อไปนะครับเรื่องพอร์ตคือแบบพอร์ตน้อยนะครับสำหรับผมคือแบบตอนแรกเอ้ยไม่เป็นไรมันมีแค่2พอร์ตก็น่าจะพอแหละที่ไหนได้คือมันเสียบชาร์จรูนึงในรูนึงเราต้องซื้อ hub เพิ่มทุกคนเราต้องซื้อ hub เพิ่มนะ hub ก็คือเราต้องซื้อตัวนี้เพิ่มแล้วก็มาเสียบเพื่อที่จะเสียบสาย HDMI เสียบช่อง USB แบบไทธรรมดาเพิ่ม USB ที่แบบเสียบเมาส์ USB เสียบลำโพงเสียบอะไรเงี้ยก็คือแบบพอร์ตมันน้อยมันมี Thunderbolt ให้2พอร์ตเองมันแบบก็เป็นหัวของ USB-C นี่แหละก็เรื่องพอร์ตน้อยๆก็ควรซื้อ hub ที่แบบดีหน่อยนะครับผมเคยมีปัญหาซื้อ hub ของผมไม่พูดยี่ห้อการซื้อมาอันนึง ผมเสียบปุ๊บมันมีช่วงหนึ่งที่มันมีปัญหาที่แบบว่าเสียบ hub แล้วก็เสียบตัวที่ชาร์จเข้า hub อีกทีเพื่อเข้าเครื่อง hub พังทุกคน ก็คือนั่นแหละก็จะมีปัญหาตรงนี้นิดนึงเพราะว่าพอร์ตไม่พอพอร์ตนี้ก็2พอร์ตนะครับจะไม่เหมือนพวกตัวรุ่นใหญ่นะครับที่มันมี4พอร์ตนะครับก็ใครที่แบบสายแบบชอบเสียบเยอะๆนะครับก็ควรซื้อ hub ที่ดีหน่อยอย่างผมใช้ของ Ugreen อยู่นะครับดีเลยแต่ว่า hub ก็อาจจะร้อนนิดนึง นะครับก็นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับที่ผมมาเล่าให้ฟังบางทีอาจจะพูดเร็วไปหรือว่าอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับก็ใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับผมก็ไม่ใช่แบบเก่งอะไรมากเรื่องสเปคหรือว่าอะไรผมก็แค่มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่าผมใช้งานมา สรุปแล้วคือแบบชอบเลยนะครับพกง่ายสะดวกนะครับผม สำหรับใครที่แบบกำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่แบบว่าพกง่ายสะดวกนะครับแล้วสเปคแรงก็คือแนะนำเลยนะครับจะเป็น Air M1 ก็ได้หรือว่า Pro M1 ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าชิปตัวใหม่ก็จะเปิดตัวแล้วนะครับเป็น M2 หรือว่า M1X ก็นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อก็นี่ฮะใครยังไม่ดูที่ผมจัดโต๊ะคอมไปนะครับก็อย่าลืมไปกดดูได้นะครับตรงไหนเอ่ยฮะ ที่ผมจัดโต๊ะคอมก็อย่าลืมไปดูได้นะครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าจบแล้วนะครับใครอยากจะให้ผมรีวิวอะไรหรือว่าพูดเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามกันด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ผม dream นะครับสวัสดีครับ